สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาทำคลิป THAIFIGHTBEGINS นะครับผม อืม ก็นะครับเป็นคลิปของ อิคคิวซังกอรุ่งธนเกียรติโชว์โหดนะครับผม หลังจากที่เขาโดนเข่าใส่ น้องแชงเขาครับห่ำน้อยของเขานะครับผม ล้มลงไปกองครับ แต่ว่าดูว่ายกสองจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปดูครับ
นี่เป็น
นี่เปิดตัวมุมขาวนะครับเป็นฝรั่งนะครับ
อินทรีพยองกลาสโตนมาตินอเลน
อิคคิวซังนี่ชกกับต่างชาตินะครับ ยกนี้นะครับ ชกกับ
กลาสโตน
แกรสโตน
มาติน อาเลน อินทรีพยอง ประเทศสหรัฐอเมริกา
มาร์ตินอาเรนนะครับผม จากอเมริกานะครับผม พ่อหนุ่มหัวเล็กเก้คนนี้ครับ
เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับกลาง้ปีกโบยบินมาเลยอินทรีพยองจากสหรัฐอเมริกา
มาแล ว ห้อยพระมาเลยนะครับเนี่ย
ในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมเนี่ยนะครับเขาคนนี้เคยเป็นตัวยืนเจ้าของแชมป์ในรุ่นนี้มาก่อนนะฮะ
เอ้าแล้วเขาหายไปไหนมาเขาเคยเป็นเนี่ยฮะ
กว่า สาม ปีครับ
โอ้ยห่างหาย
ทุกคนคิดถึงเลยเพราะว่าอาจจะไปฝึกวิชาเพิ่มมา
เฮ้ยวิชาคนนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับฉายาของเขานะครับคือโหดขั้นเทพนะฮะวันนี้ สาม ปีเนี่ยนะฮะที่หายไปจะโหดเหมือนเดิมหรือโหดกว่าเดิม
ครับผม
มาลุยกันครับขอเสียงดังๆด้วยกับโหดขั้นเทพอิคคิวซังกอรุ่งธนเกียรติ
อิคคิวซังกอรุ่งธนเกียรติ
มาแล้
มาแล้ว
ว
ไทยไฟท์บิกิน สองพันยี่สิบ นะครับ โหดขั้นเทพของเรานะครับ
อิคคิวซัง ก่อรุ่งธนเกียรติ โหดขั้นเทพ ประเทศไทย
โอ้โห ดูจากทรงแล้ว อาการยังไม่หายครับ อาการบ้างเขายังไม่หาย <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่ครับ เขากลัวโควิดขนาดนั้นเลยเหรอ ปิดหน้าผากด้วย <laughs> ไม่เอาแว่นมาปิดตาเลยล่ะ ถึงเขาจะทำตัวบ้าๆบอๆแต่ skill การต่อยเขานี่ โหดเลยนะครับ โหดขั้นเทพเลยนะ
ก็ดูจากอาการแล้วนะครับ ยังไม่หายจริงๆฮะ
ครับ
มาผิดฝั่งอีก
ยังไม่หายบ้านะ
ครับผม
<laughs>
เขากลับมาแล้วครับ หลังจากที่หายไปนานครับ
นี่เป็น
แต่มีความพัฒนาในเรื่องท่าเต้น
ไฟท์ comeback ของอีคิวซังนะครับ
ท่าเต้นไม่รู้ว่าจะไปไหนดีจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังครับ
ผ่านหายไป สองปีหรือสามปีก็จำไม่ได้
กรรมการภูกิจพรามประยูนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ครับให้คะแนนสามท่านก็มีถาวรกิจ
เป็นไฟท์ comeback นะครับกลับมาเยือนไทยไฟท์อีกครั้งหนึ่งใน THAIFIGHTBEGINS สองพันยี่สิบ
ชัย และเสมาทิพย์คีรี
นะครับผม
ครับต้องบอกว่าวันนี้เขากลับมาหลังจากห่างหายจากเวทีไทยไฟไปหลายปีครับจากอำเภอกินกางเกงเขาว่างั้น
อะไรนะฮะ
อำเภอกินกางเกง
ทำไมครับ
สีขอรภูมิ
โอ้
ภาษาบ้านผมสีขอ
ครับผม
กินกางเกงอ่ะมาดูครับประวัติทางด้านมุมขาวครับ
เป็นการชกแบบคาดเชือกนะครับ
นักชกคนนี้อายุถึงสามสิบห้าปีครับ
คู่นี้
นะครับเกิดที่
อันนี้เป็นประวัติของแกสโตนมาร์ติน
รัฐ เมสซาชูเซตส์นะครับสหรัฐอเมริกา
อาเรนนะครับ
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
อายุสามสิบห้าเลยนะ
หนักเจ็ดสิบกิโลกรัม
ถือว่าอายุเยอะอยู่นะ
ชกมาทั้งหมด
สามสิบ ยังแจ๋ว
เจ็ดครั้งชนะสามสิบ
<laughs> น้ำหนัก เจ็ดสิบกิโลนะครับ
ห้าเสมอสองครั้งครับ
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ฉายาของเขาคือ อินซีพยอง
ชนะมาแล้ว สามสิบ ครั้งครับแพ้สิบห้าเสมอ
อินซีพยองวันนี้
สองนะครับ
เกรสโตนมาตินอัลเลนนะครับ
อืม
วันนี้มีทั้งอินซี
มาจากอเมริกา ยู เอส เอ United States of America
เอี่ยว อีแรงอีนั่งบรรยาย
มาแล้ว
This America
ไอ้แรงสองตัวนั่งบรรยาย
ครับผม เอาละครับวันนี้อีคิวซังนะครับหายไปในรอบสามปีครับครั้งสุดท้ายที่เขาขึ้นชกเวทีไทยไฟก็คือเมื่อแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
นี่ประวัติของอีคิวซังนะครับ อายุสามสิบเอ็ดปีครับ น้ำหนักเจ็ดสิบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ ชนะมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
กลับมาแล้วนะครับ
ครั้งนะครับผม
อีคิวซังนี่อายุสามสิบเอ็ดปีครับนักมวยจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับนี่เป็นแชมป์มวยรอบที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ด้วย
แพ้เสมอผมดูไม่ทันนะ ชกคาดเชือกนะครับครั้งนี้
หลายคนคิดถึงครับอิคคิวซังอิคคิวซังในเป็นภาพติดตาของไทยไฟจริงๆแต่ว่า
ไฟราชสิงห์ไฟที่แล้วครับ
หายไปเป็นคำครั้ง
เป็นแบบสวมนวมนะครับนี่ถอด
ผมไปถามเขาว่าหายไปไหนมา
เออไปอยู่ไหน
ผ้าด้วย
เกาะแสนชัย
อ๋อเกาะแสนชัยกิน
ครับ
เออ
แสนชัยอ่ะ
ปกติ
มาดิ มาดิ
ที่เกาะแสนชัย
โอ้เกาะแสนชัยกิน
แสนชัยเกาะเมียกินอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นี่ผมได้ข้อมูลมาแบบนี้
เออ
นะฮะ
แล้วมาด้วยความคึกคักเลยนะครับอีคิวซังวันนี้
ราชสิงห์กับก้องไกลชกสวมนวมนะครับ ครั้งนี้เป็น
เอาละครับโหดขั้นเทพครับ
คาดเชือกครับอีคิวซังเปิดตัวมาก็เอาก่อนนะครับ
อ่า แม่ครับโอ้ยแต่ว่าโอ้แลกกันเลยครับโอ้ใส่กันนัวครับหมัดหนึ่งสอง
โอ้โห นี่ครับ บ้าระห่ำมาจากไหนครับเนี่ย
ขยับโอ้ยเวียงมาแทงเข่าซ้าย
เขาอยากชกเลยครับเนี่ย
นี่ฮะ
และเป็นไฟเปิดตัวการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเขาครับ
เอาเลยนะฮะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
น่าน่าจะตัวแรงน่าจะตัวแรงครับ
นี่ครับ แลกกันนะครับจังหวะนี้
มันคิดถึงเวทีไทยไฟท์ครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องโชว์หน่อยครับต้องโชว์หน่อย
พี่น้องชาวไทยชมอยู่ครับ
ป้าบป้าบ
เร่ง
ไม่โดนครับ
เดินเข้าไปครับ อีคิวซังครับหมัดขวาครับมันคันไม้คันมือครับ โอ้ยพยายามพยายามจะต่อย
แข้งซ้ายแข้งขวาครับแลกแข้งกันนะครับ
โอ้โหมาติน
มาตินโดนเต็มๆครับจังหวะนี้
มาตินนี่รับอาวุธไม่ทันเลยครับยังงงๆอยู่ครับ
ใช่ปะชื่อมาตินปะ
แต่พยายามบวกนะพยายามบวกเอาโดนโดนหมัดหน้างายเหมือนกันครับโอ้ยกัดแม่
เออใช่ ครับ พยักหน้าขออีกกับพี่นี่ครับโดนเต็มๆครับ
โอ้ยโดนหมัดขวาครับฮุกซ้ายไม่โดน
ต้อง
อีคิวซัง
แลกหมัดกันอยู่ครับตอนนี้จังหวะนี้นี่เต็มไข่โอ้โห
โดน กระจับครับ กระจับครับ
ลงไปกองครับไอ้จุกนะ
มาตินอเลนครับ
คนสุรินทร์น้องโอ้
ครับ
my
โอ้โอ้ my god เลยนะครับ
ผมเคยโดนเพื่อนเตะไข่ที่โรงเรียนนะ
โอ้
โอ้โดนแรงนะ
แค่เบาๆนะมันยังจุกเลยมันจะจุกขึ้นท้องน้อยครับ
เคยเคยเคยไหมพี่สมเกียรติเคยไหมมัน
แบบ
เคยดิ
มัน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 จุกขนาดไหน
มันจะ
ขึ้นท้องน้อยเลยอะจุกมากอะ
ท้องน้อยอะ
เออ
แล้วมันจะจุกอีกนาน
โอ้ย
นี่โดนหนักโดนหนัก
แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
เดี๋ยวดูฮะโดนยังไงครับ
นี่ครับมาตินอาเลนนะครับ
สโลนะ
ดูดูภาพสโลนะครับ
กระชากมาครับ
คุณผู้ชมครับ
นี่ง้างเข้ามากระแทกเต็ม ช้างน้อยนะครับผม
แถวบ้านเรียกไอโยย
ลงไปนั่งเลยครับอีคิวซังครับ
ไอจุยแค่นี้พอ โอ้ยไอโยย
นี่ครับ
นี่ฮะ
โอ้โหน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับทางด้านของอีคิวซัง
หมอมาดูแลนะครับผม
ฮะ
แล้วทำไมไม่คึกต่อล่ะครับ
โอ้โดนหนักโดนหนักตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามันเป็นกล่องดวงใจ
ไปนอน
เออใช่
มิสเตอร์ป๋อง ใช้ตลอดชีวิต
ถูกต้องครับ
เออมิสเตอร์ป๋องใช้ไหม
ยังใช้อยู่ครับแต่ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ
เออ เอาไว้เข้าห้องน้ำ
คือมาร์ตินอัลเลนเนี่ยเนี่ยครับอยู่ในมือหมอแล้วครับ
ไว้ขับถ่ายไปนะ อันนี้ต้องดูนะฮะ
หมอล้วงไข่จับเล่นนะครับเฮ้ยล้อเล่น
คือเจ้าตัวอยากชกแน่แหละครับ
เขาดูอาการดิ
รอวันนี้มานานสามปีครับ
มาร์ตินอัลเลนนี่เขาง้างมาแต่ไกลครับ ง้างเข่ามาเลยครับ
กติกานี่ให้พักได้ห้านาทีนะครับ
เขาไม่ตั้งใจจะกายโดนท้องนะแต่แม่ง
นี่ยกมือไหว้ประงกประงกนะไม่ได้ตั้งใจ
เขายกต่ำไปครับ
ไม่ได้ตั้งใจฮะ
ฮะต้องขอโทษจริงๆ
ก็เลยเต็มกระจับอีคิวซังไปเต็มนะครับผม
คือตั้งใจจะแทง แต่แต่แกก็ยกต่ำ
กรรมการเลยต้องให้พักห้านาทีเลยครับ
พักอยู่ครับสักครู่นะฮะ
ต้องให้พักครับต้องให้พักตามกติกานี่พักห้านาทีครับ
โอ้โห
ไปเช็คสภาพให้มันดีก่อนแล้วก็กลับมาสู้กันใหม่นะ
ใช่ครับ ต้องขอบคุณนะครับโรงพยาบาลผิวหนังอโศกครับสวนน้ำวันนาวาหัวหินครับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
ใครไม่เคย ใครไม่เคยโดนอะไรกับไข่แรงๆครับลองเอานิ้วดีดนะครับก็จุกเหมือนกันนะ
ห้าจี สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติสถานีโทรทัศน์ไทยช่องแปดนะครับกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับดูภาพช้าครับ
ก็จะได้รู้ความรู้สึกนะครับนี่ครับ กำลังแลกหมัดกันอย่างเมามันนะครับอีคิวซังเนี่ยนี่ศอกกลับนะครับเหวี่ยงไปเต็มเต็มหมัดนะครับ
มาด้วยความคึกคักเลยนะครับทางด้านอีคิวซังครับหมัดฟรีนี่ไม่โดนครับหมัดซ้ายก็แม่ถักถาก
นี่
คึกตั้งแต่นาทีแรกครับทั้งเตะทั้งต่อยบอกทุกอย่าง
เต็มเต็ม โดนแข้งซ้ายไปนะครับ
แต่พอโดนเข่าซ้ายครับที่กระจับร้อง
นี่นี่ง้างมาแล้วโป๊ก
ไอ้โอ้ยโอ้นี่โดนหนักจริงๆครับ คือกระชากมาด้วยครับ
ลงไปกองเลยครับเนี่ยฮะ
แรงบวกครับต้องดูครับต้องบอกครับนี่ฮะดูร้องโอ้โหที่
โอ
อ้า
้
สุดที่เข่าฮะ
คือถ้าเกิดคือเราแค่โดนนี่ผมเคยโดนดีดไง
ฮะฮะ
โดนแค่โดนดีดนะไม่โดนเข่านะ
โอ้โห
โดนบีบโดนดีด
เดี่ยวสุริยนต์ของเราพี่เดี่ยวเรา
บีบ
เขาดีดอะ
อ๋อดีดดีดหยอกกัน
หน้าเหวอเลยฮะ
เออหยอกกันโอ้
อยู่ตรงหน้าเลย
อารมณ์นั้นเลยฮะมิสเตอร์ป๋อง
เอาละครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ขึ้นมาครับ โมโหแน่แหละ
น้ำตาคลอเลย
เออไปยุ่งกับเจ้าตัวเล็กของเขานี่โมโหแน่แหละดูว่าจะมีวิธีเอาคืนยังไงครับ
ผิดพลาดกันได้ครับ ขอโทษขอโพยครับมาร์กเลนนี่ครับสัมผัสมือกันไหว้ครับเป็น
มาอิคิวซังขึ้นมาแล้ว กรรมการไปเตือน
การไหว้ที่สวยงาม
นะครับ
โดนตัดคะแนนด้วยครับ
อ้าวอะไรฮะ อ๋อ
โดนตัดคะแนนครับโดนตัดคะแนนหนึ่งคะแนนครับ
ชก
ตามกันต่อ
เอาละครับขยับ
มาแล้วมาแล้ว ความบ้าคลั่งเขายังอยู่นะครับ หมัดซ้ายหมัดขวา เต็มเต็มแข้งขวานะครับ
ครับ
มาอิคิวซังครั้งนี้
แหมมาตินเลนนี่แกก็ถอยเยอะอุ้ยสายศูนย์
โกรธครับโกรธครับเตะล้มไปเต็มเต็มครับ หงายท้องกิ้งไปครับ
เดือดแล้วเดือดอย่างนี้เดือด
มาตินอะไรนี่ยกมือไหว้เลยครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ
ไม่ยังอ่ะไม่ยัง
ครับ โดนเข่าซ้ายไปเต็มๆครับนี่เดินเข้าหากระโดดเข่าลอยไม่
ศอกขวาครับศอกขวาเตะเข้ามาครับเตะกระโดดเข่าลอยครับ
โดนนะครับ
มาร์คเลนแกก็
แต่อิคิวซังก็ยังเดินเข้าหาครับ ตอนนี้
หมัด
เอ้ย ทั้งหมัดทั้ง
สมาธิแกดีนะมาร์คเลน
เตะนะครับ
ทำมันเล่นไป
เตะขวาไป
ขวาครับอีคิวซังครับ
โอเค
เขาก็ยังนิ่งอยู่นะครับมาตินอันเลนี่ยังนิ่งอยู่ครับ
แกสโตนนี่แกก็ยังนิ่งอยู่ครับ
รอเก็บอาวุธแล้วก็ตอบโต้
อิคิวซังก็เดินไม่ถอยนะ
ส่วนอิคิซัง
นี่สอกกลับมาอีกแล้ว เตะซ้ายไป
ยัดเข้าหาโอ้โห
โอ้โห เจอแค่ฟาดหาง
แม่วันนี้นี่เราได้เห็นนักมวยได้ได้ใช้จระเข้ฟาดหางครับแต่ว่าลักษณะออกเมื่อสักครู่เป็น back kick นะ
ฮะ
อิคิวซังบอกมาดิ มาดิ
ต่อยที
มา หมัดเต็มเต็มโดนหมัดเต็มเต็มหมัดขวานะ หมัดขวาหมัดซ้าย
ศอกขวา
ศอกขวาไปครับ
มาคาเลก็ไม่กลัวนะครับออกมาโต้กลับ จะได้ผลหรือไม่ครับโอ้
โอ้โห คือแบบแลกกันเมามันมากครับคู่นี้ครับ
โห ติดเลยนะติดมือโทษทีโทษทีมือติด
มาเดิน
ขาดเชือกกับพี่ตะปอง
เดินเข้าหาอีกแล้วอีคิวซังครับ
เออน่าจะหลุดมาทั้งยวงนะครับ
มือติดตั้งหัว
มวยเดินนะอีคิวซังเนี่ย
เออ
นี่มาตินใช้หมัดซ้ายไป
ชีวิตแกคงวุ่นวายน่าดูครับขนาดผมแกยุ่งเลยครับ
โดนซ้ายขวาครับ กอดตีเข่าขวาไปครับ
เป็นสไตล์ สกาเรเก้
อีคิวซังนะครับ
เดินเข้าหานะครับอีคิวซังครับ โอ้มันโมโหครับมันศูนย์ครับเอาต่อยลำตัวแล้วเตะขวาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้ว
เตะขวาไปเตะขวาโดนเกี่ยวได้ ไม่ล้มนะครับ
เดินสองเก้าครับกรรมการเข้ามาเบรกไว้ก่อน
มาร์คอาเลนเนี่ยถือว่าหัวใจดีครับวันนี้
หมัดขวาไปเต็ม
โอ้พยายามออกนะครับอีคิวซังแต่ว่าระบบป้องกันของ
มวยคาดเชือกเนี่ย
มาตินอันเลนเนี่ยถือว่าระบบป้องกันเขาดีนะ
ต้องระวังหมัดนะครับเพราะว่ามันคาดเชือกไง
ครับยังบล็อกได้ดีครับ
เวลาโดนหมัดมันก็จะแรง
อย่างที่พี่จะบอกไปครับผู้ชมว่านักกีฬาของต่างชาติเนี่ย
มันก็จะเจ็บนะครับ มันจะไม่เหมือนสวมนวมเนาะ
จริงวันนี้
นี่นี่
ดีด้วยนะ
แลกหมัดซ้ายขวา โอ้โห ใส่หน้าไม่เป็นไร โดนถีบ เตะไป เตะขวาไป มาที่บอกอืม
หมดยกครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อืม
ศูนย์ด้วย
<laughs> อะไรเนี่ย กลับเข้ามาสู่ไทยไฟท์ของเรานะครับ นี่ครับภาพช้าครับ
กลับมาตามต่อนะครับไทยไฟท์บิกินครับแม่ยกแรกก็
นี่กระโดดเตียงกาจะถีบครับ
ดูจังหวะนี้ครับ
โดนตัดขาเต็มเต็มล้มกิ้งนะครับ
เล่นมากเลยฮะอาเลนนี่แกกล่าวฟาดหางนะตอนจับแกกล่าวว่า
นี่ เข่าลอยเตะไปด้วยครับ
ดูครับ
เข่าซ้าย
คือพยายามจะเข่าคู่นะครับ
ถ้าก้มไปต่อยนะไม่ได้
นี่ครับง้างมาแล้ว
พี่ตะปอง
หมัดขวาเต็ม
ขวานี่เต็มกกหูครับ
ขมับนะครับ
โอ้ถือว่าพยายามมากครับอีคิวซังครับ
โหแลกกันเหมือนเดิม เฮ้ย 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 มากระโดดถีบ กระโดดถีบ โอ้โห กระโดดเตะครับ มาครั้งนี้มีน็อกครับ ยกนี้มีน็อกไปแล้ว น็อกไปแล้ว กระโดดมา ดีใจ น็อกไปแล้ว
ยังไม่หายบ้าจริงๆครับอีคิวซังครับ
น็อกไปแล้ว
ตอนนี้นับไหนครับ
ไปทำหน้าใส่หน้าใส่เขาไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เป็นไงน็อกไปแล้วครับ
ไหวไม่ไหว
น็อกไปแล้ว ไม่ไหวครับกรรมการโบกมือบ๊ายบาย
กรรมการก็ดูอาการแล้วนะครับ
ยุติการชกนะครับไม่ไหวครับอีคิวซังกอรุ่งธนเกียรตินะครับ
มาอ่ามาร์ตินเลนเนี่ย
ครับ
การกลับมาของเขาอย่างสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับ
คือมันเร็วมาก
แล้ววินาทีวินาทีทองมี ทางด้านของ
ดีใจครับสะใจครับนี่
วินาทีต่อเนื่องทำให้มาร์ตินเลนตั้งตัวไม่ทันแล้วโดนชุดใหญ่ไปเลย
ครับเดี๋ยวมารอดูฮะดูภาพช้าครับตั้งแต่จังหวะแรกเลยนะครับ
โดนยังไงครับมาดูครับ
แม่น่าจะให้เห็นจังหวะแรกนิดนึงครับ
ดูภาพช้าครับนี่โดนหมัดขวาไป
เมาไปแล้วนะครับตอนนี้
แล้วก็แลกหมัดขวาเต็ม
เต็มหน้าผากครับเนี่ยครับ โอ้มันค่อยๆซึมนะครับ
เต็มหน้าผากครับแล้วก็ล้มไปอีคิวซังกระโดดมา
ลูกน็อกนะครับดูฮะจังหวะ
ไม่จะกระโดดถีบครับนี่หมัดนี้ครับน็อกครับ
เต็มหน้าผากเลยครับ
เต็มขมับครับล้มไปอีคิวซังกระโดดมาเกาะเชือกครับแสดงความดีใจครับ
แล้วกระโดดมานึกว่าจะโดดเขาลอยใส่คู่ต่อสู้ไม่ใช่นะครับ
ป้าบหมัดเนี่ยน็อก
โอ้เต็มเต็ม
น็อกไปเลยครับ
มึนครับ
หลายคนจะบอกว่าโอ้หมัดกระจอกหมัดเบาๆเองแค่นี้ก็น็อกมันเจ็บนะ
เออ
อย่างที่ผมบอกครับมวยคาดเชือกนะครับ
อนามัย
โดนหมัดแล้วมันจะเจ็บมากครับ
มาโชว์ความยิ่งใหญ่ครับวันนี้
นี่
อ่า comeback กลับมาสวยนะครับทางด้านของอีคิวซังครับ
ขึ้นเชือก มันเจ็บมากครับโดนหมัดเนี่ย
พบกับคุณเดียวคุณเป๊กครับเชิญครับ
ใช่ครับ ฉะนั้นเราก็นะฮะจะประกาศผลแล้วกันนะฮะ ชัดๆกันแล้วนะฮะเขากลับมาได้จริงนะครับ สาม ปี มันรวมมาเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวนะฮะ เมื่อกี้ช่วงล่างล่วงไปนิดหนึ่ง โหเห็นแล้วเราก็ทรมานไปด้วยนะ แต่การกลับมาครั้งนี้เขากลับมาคว้าชัยชนะอีกครั้งนะครับ
มาล้างแค้นให้น้องชายให้อิคิวซัง เอ้าน้องชายเขาชื่อห่ำครับ
The winner is อิคคิวซัง กอรุ่งธนเกียรติ
อิคิวซังกอรุ่งธนเกียรติเป็นฝ่ายได้ชัยชนะไปครับชนะน็อกยกที่สองนะครับ
ดีกับผู้ชนะนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไปในวันนี้ด้วยนะฮะ
เนี่ยฮะ ยกแรกก็มีเสียท่าไปหน่อยครับโดนเข่าใส่
THAIFIGHTBEGINS ครับเขาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์มาตินเลนนักมวยจากสหรัฐอเมริกาไปได้
ช้างน้อยของเขานะครับ
ครับผม
พักกันครู่เดียวนะครับใครเจอใครคู่ต่อไปเดี๋ยวกลับมาครับ
ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ